โอ้ย <laughs> ขอโทษได้ไหม อ้ายปากดี ถ้ายากจังโว้ย ป่าโวยแล้ว อ้ายปากดี อ้ายปากดี ทำไมต้องมาเต็กดิใครจะเก่งเท่าแม่มึงได้แล้วทีเนี้ย โหยังจะอันนี้อีกเหรอ โหเลยเหรอ
อะไรขนาดนั้น
นี่ติ๊กไม่หยุดเลยใช้ปุ่มติ๊กได้คุ้มราคามาก โอ้ <laughs> ยากจัง <laughs> แล้วมึงไปเล่นไอ้ป้อมทำเหี้ยอะไรล่ะล่างโง่ <laughs> ติ๊กมึงคืนบ้าง ขอติ๊กหน่อยเหอะไอ้เหี้ยติ๊กติ๊กมันดิลืมติ๊กมันดิ
จะมาทำไม ฉันอยู่ตรงนี้ฮะฮะฮะ เหมือนว่า ใช่ อันนี้เฉลิมศักดิ์ค่ะ
ไหนไหนชอบมากใช่ไหมชอบมากเหรอ
การเข้าอีกเรื่องที่ใช้ไม่ได้จริง
เราเจอออนคนเดิมป่ะ
หรอเอาอีกก็เล่นเคลเหรอ
อ่า
<laughs> แล้วกูเล่นตัวฝึกเล่นโดยวีโก้ด่าจบติ๊กกูเยอะเหรอไอ้สองตัวนี้มาด้วยกันปะเนี่ย เห็นบวกกันแบบ
น่าจะมาด้วยกันแหละ
อุ้ย skin นี้เสี่ยวมากเลยอะดูดิเห็นชัดมากสเปซอาร์ถึงกากสุดๆแต่พอเข้ามาในเกมไม่แย่ ไงล่ะเคลที่จะมั่นเหรอ เกมฟาร์มสุดอะเลนกลาง
มึงมานี่ มาให้กูตบให้หนำใจ
อุ้ยระวังทางนี้นะ ไปล่างอยู่ สวย
ผู้ตายกันอะ เฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
มันใบ <laughs> ใบตายมันใบด้วยเหรอใช่ไหม อ้ายปากดี อ้ายปากดี สวยมาก สวยมากมันเบากว่าที่คิดมาเยอะเลย
อ๋อ
<laughs>
ไปดักเขาทำไม
ว้าย เอ้า
ไปเลยไปเลย เสียงพี่เบาหรือน้องไม่ได้ยิน
เจ็บเลยนะ เสียงพี่เหรอ
3 วิมีสแกน
กูมีใบจ้ะไอ้หนุ่มกดอันติในบ้านไม่ได้หรอก
อ่ะพี่พูดใหม่ดิ มันไปเป็นเบติกล็อกแฮร์ดีกว่า
<laughs> จะบ้า
กดมันเยอะๆพี่น้องกดมันเยอะๆตั้งแต่ที่มันติ๊กมา
เออ
แขนฝั่งผม
สวยงาม เฮ้ย เอาเลยเหรอเบล เอาเลยไม่ชอบอินิติกเยอะ
ไอพี่น้องเขามาติดไปกลางอ่ะรักรักอย่าเพิ่งกลับรักอย่าเพิ่งกลับ
เสริมเกิน
เออ
ไอ้ปากดี อ้ายปากดี ไปก่อนไม่มีมานะ ว้ายปากดี อุ้ย อุ้ยเก่งเกินมั่นเกินไปมาพีดีกว่า
ว่ามันน่าจะหมด
เนี่ยโลมากเลยอ่ะ แล้วมันกล้าดียังไงมาฟาร์มเนี่ย
ไม่รู้ มันโดนไอ้อันนั้นติ๊กหรือเปล่า
ไอ้เคลให้ติ๊กมาเคียว ไอ้ปากดี สวยงามกับตายเหมือนกันนะ เรา YouTube ไหมคะ <laughs> อ๋อที่แอดยืนค้างคือ ยังพิมพ์อยู่ เอา
ให้ YouTube
ออนไปไหนวะ โถออนหายไปแล้ววะอุ้ยเบลเบลมาแล้ว
ไม่มีนกเช็คให้
อุ้ยมานานก็จะหมด
ต้องตีของนี้เลย
มาตีของเนี่ย ตายขอกลับบ้านก่อนกัน ไปตบอีเคลก่อน สงสารแอดว่ะ <laughs> ใครเทเลยวะเคลเหรอ
เอ้ยไปแกล้งเขา
<laughs> โอพีช็อต
จีจีว่ะช็อต
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ
สัญญาอีเคลจำให้รู้ไว้ ว่า อ้ามันเกิดอันนี้ ว่าคนสวยตาย
ไว้ตายสวย
แก
กูจะเกิด ไม่ได้บูนนี้ต้องได้ทุกคน
หรือว่าเราจะแพ้เหรอ โอ้
ออน การเวท
อ้ายปากดีมิสแกรน
แอดลาไปแล้ว เชลไปไหน
แพ้เลยโทษอีเคียวนี่โทษอีเคลเลย มานาหมดไวมากอ่ะเขาเล่นยังไงให้มานามันไม่โทษที
เฮ้ยแสดงว่าใช่ถ้ามันพิมพ์อย่างเงี้ย
งั้นเราจะบอกเหรอ อุ้ยเคยตายอยู่
อ่อนแม่งหมา
ไม่เอาได้ไหมออนมันหนาที่จะเล่นกับมันอะ
ไอแอน เชลเล่นเวท น่าจะกึ่งเวท
ไอ้ปากดี
สัญญามีไหม เฮ้ยสวย
โอ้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  จบเหอะอยากจบแล้วก็แพ้ไม่อยากแพ้อีเคล รักวอร์ดให้ก่อนได้ไหมอะวอร์ดให้สักต้นได้ไหมโอเคเอาไหมเดี๋ยวไปต่อหรือว่าหาออนที่ไหนไปไหน
ไม่มีเลือดนะ
ออนวาร์ปเขาลงข้างหลังหรือเปล่า ทำไมออนเปรี้ยวอย่างนั้นนะ <laughs> เอาเลย <laughs> ตีมาโชว์ เฮ้ย ทำไมทำอย่างนี้ อ้ายปากดี โอ้ยไม่มีมานา โอ้ โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอจบ พิมพ์จีจีรอแล้วเนี่ย
จริงๆพนักงาน
ไม่ใช่หรอกอยากประจานอีเคลไงเกมแรกลงก่อนนี่ติ๊กขยันติ๊ก